แขอแสดงความเสียใจนะฮะ<ม>กับโมจริงๆแล้วก็ติดตามข่าวจากโมอมินามาตลอดนั่นแหละจนครั้งนวันบ่อยโมหยุดบ้างก็ได้เหนื่อยแล้วก็พอแล้วบอกก็ติดตามโมจากจากนี้ติดตามข่าวมาตลอดนะเดี๋ย้อนเข้ามาที่นาได้แก่เราคุยกันด้ยได้มีพูดอะไรหรืออะไรในใจเขาบ้างไหมครับนะโอ้ก็เหมือนกับคนอื่นทุกคนรู้สึกว่ามันเร็วไปแล้วก็มันเร็วจนแบบว่าเราคุรู้สึกเฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเร็วงั้นเนาะที่จริงก็ถามน้องก็แต่ละาานาานค,ะน,ค,ะน,คะนเป็นยังไงอย่างตัวน่าดึงถ้าพูดถามสุขัาเกี่ยวกับแ้องโมที่เปส่วนไหนยังไงบ้างโอ้โหชีสสุดตั้งแต่เด็กแล้วมั้ยเข้ามาก่อนเราก็คงจะสนิทกันตั้งแต่นานมากแล้วอ่ะเนาะฮะเราเข้าคำถามกันเลยไหมฮะจะถามอะไรเรื่องแม่ใช่ไหมที่จริงแล้วน้องโมมีนาพ่อพี่โมด ก็ตอนแรกขโมแม่เขาจะโกรธใ่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนแต่วันนี้แม่มาลรวรู้สึกว่าก็บอกว่าแม่ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็เขาได้มีโอกาสขอโทษแม่ว่าถ้าสมมติเราพูดพูดอะไรรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกขอโทษแม่ไปด้วยว่าสิ่งที่เราพูดไปบางทีการอ่านข่าวหรืออะไรแล้ว,ลวก็ถือว่าดีนะฮะคุณได้มีโอกาสขอโทษแม่เพราะว่าถือเป็นครั้งแรกที่ได้เจอแม่นะคระับคุณแม่เป็นยังไงบ้างาวันคุณแม่เขาก็มาก่อนฮะ แล้วก็บอกว่ารู้เลยว่าก็ได้มีโอกาสคุยกับทางพี่ชายของของของโมด้วยก็ได้แต่บอกว่ายังพูดกับโมมีนาว่าช่วยดูแลแม่เขาด้วยนะเออเข้าใจเลยว่าแต่ว่าสภาพจิตใจของแม่เขาอ่อนแอมากๆแล้วแม่เขาก็ได้พูดว่าเขาก็อยากจะรู้ความจริงเหมือนกันเขาก็พร้อมที่จะที่สูตต่อแค่นั้นเองตอนนี้กายเป็นว่าเคลียร์ใจคุณแม่เรียบร้อยไม่มีะจริงครัไม่ไม่มีคาว่าเคลียร์ใจฮะเราแค่แบบว่ามามาไม่ได้เคลียร์ใจอะฮะเรามาแค่แบบว่า ให,ให้กำลังใจแม่